บทที่ สี่ การสร้างสื่อการสอนด้วย Infographic การใช้สีไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่เป็นศาสตร์ที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับงานออกแบบของคุณ มารู้จักวงล้อสีกันก่อน วงล้อนี่คือหัวใจของทฤษฎีในการใช้สีที่เชื่อมโยงเฉดสีต่างๆ เข้าด้วยกัน เริ่มจากการใช้สีเดียวร่วมกับสีขาวและสีดำ จะช่วยให้คุมโทนงานได้ง่าย แถมยังเพิ่มมิติด้วยการปรับเข้มอ่อนของสีได้ สีแบ่งออกเป็นสองวรรณะ วรรณะร้อน เช่น สีแดง สีส้ม และสีเหลือง ให้ความรู้สึกอบอุ่น สดใส และพลังงาน ส่วนวรรณะเย็นก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว และสีม่วง ทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลาย ถ้าต้องการความโดดเด่น สะดุดสายตา ลองใช้สีคู่ตรงข้าม เช่น สีแดงจับคู่กับสีเขียว แต่จำไว้ว่าใช้อัตราส่วน แปดสิบต่อยี่สิบ จะดีที่สุด ถ้าอยากได้ความต่อเนื่องและกลมกลืน ใช้สามสีข้างเคียง จะช่วยให้งานของคุณออกมาสมดุลและสบายตา แต่ถ้าอยากเพิ่มความสนุกและมีชีวิตชีวา ลองใช้สามสีตรงข้ามดูสิ แต่ต้องระวังการคุมโทนให้ดีนะ เคยสงสัยไหมว่า ฟอนต์ที่คุณใช้งานในการออกแบบมีผลมากแค่ไหน เริ่มจากการเลือกฟอนต์ที่อ่านง่าย ให้ทุกคนเข้าใจได้ตั้งแต่แรกอ่าน อยากใช้ฟอนต์หลายรูปแบบเกินไป แค่ สองถึงสาม รูปแบบก็พอ เช่น ฟอนต์หนึ่งสำหรับหัวข้อ และอีกฟอนต์สำหรับเนื้อหา แต่อย่าลืม ขนาดฟอนต์ก็ต้องเหมาะสม หัวข้อควรใหญ่กว่าเนื้อหา และใช้ตัวหนา เน้นจุดสำคัญ ฟอนต์ยังบอกอารมณ์ได้ เลือกฟอนต์ที่เข้ากับเนื้อหา เช่น ฟอนต์ลายมือ ให้อารมณ์แบบสบายสบาย ใช้สีฟอนต์ให้โดดเด่น เลือกสีที่คมชัดระหว่างตัวอักษรกับพื้นหลัง จะทำให้ข้อความเด่นชัด และอย่าลืมระยะห่างระหว่างตัวอักษรช่วยให้ข้อความของคุณสบายตามากขึ้น ภาพนั้นก็มีความสำคัญไม่แพ้ข้อความ เลือกภาพที่สอดคล้องกับเนื้อหา จะทำให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายขึ้น เลือกภาพที่มีความคมชัดที่สุด เพราะว่าภาพที่ชัดเจนทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้น เลือกภาพที่มีลิขสิทธิ์มาใช้งาน เลือกภาพที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ภาพไม่ต้องซับซ้อนเกินไป เน้นใช้ให้เข้าใจง่าย และสุดท้าย สีของภาพต้องสร้างอารมณ์ให้เหมาะสม